ว้าว ต้องพยายามดูเพราะไม้บางอย่างมันเริ่มโดนพวกแมลงเจาะบ้างแล้วนะทุกคนนะเพราะมันนานมากๆเลยพี่ ถือว่า เอาเรื่องอยู่ ได้แรงเลยทุกคนนะ เอาง่ายคือผมต้องระวังให้มากสุดเพราะว่า ความสูงของห้างที่ผมสร้างนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า5 เมตรแน่ๆความสูงนะมีความปลอดภัยเพราะว่ามีตัวกันตกแบบนี้เลย จับได้นะ มีตัวยึดไว้แล้วก็ ผมพยายามหามองรอบๆก็ยังไม่เจออะไรทุกคนนะ อ้าวพี่ใครวะเนี่ย ทุกคน เฮ้ยนานะเป็นใคร
นี่มานี่มา
อ๋อเป็นคนกะเหรี่ยงเหรอ
ชะ
หนูเกี้ยวเผลอ
เออ
หนูเกี้ยวมาอะไรอยู่
ใจใจอันนั้น พี่
หนูใจบ้านเลย
ใจพี่
เฮ้ยเขาบอกเขาหนีเสือ
เราก็หนีท้องเสีย มันหนีท้องเสีย
แป๊บนึงนะ
จะไม่ตัว
แป๊บนึงนะทุกคนเขาบอกเขาหนีเสือแล้วทำไม คนที่หนีจริงๆคนที่หนีเสือจริงๆเขาจะขออนุญาตทำไมอ่ะ เขาต้องปีนขึ้นมาดิ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็ อยู่ในป่าแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมายที่ผมจะไปนะ วันนี้ตั้งใจจะกลับไปที่ห้างนะห้างที่ผมเคย ช่วยกันสร้าง3พี่น้องนะทุกคนนะ มีผมมีชายกิจแล้วก็มีเล็กที่ช่วยกันสร้างห้างนี้ขึ้นมา ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าไม่ได้กลับมานานมากๆน่าจะโทรมบ้างแหละน่าจะมีอะไรที่แบบเก่าบ้างแหละแต่ว่าต้องดูว่ามันสามารถขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปพักได้อีกไหม ห้างตรงนี้พวกเราเองก็เคยมาเจอเรื่องลี้ลับหรือว่าสิ่งแปลกๆหลายรอบนะมีทั้งคนแก่เหมือนเป็นแบบ คนแก่โบราณใส่ชุดดำๆเดินออกมาแล้วก็ถือ เหมือนเป็นตะเกียงไฟหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดทุกคนนะหรือเทียนนี่แหละ ออกมา ถ้ามี ตะเกียงไฟหรือเทียนออกมามันไม่ใช่สมิงแน่ๆทุกคนนะเป็นพวกเหมือนแบบหมอผีหรือเปล่า หมอผีคนเล่นของหรือเปล่าที่เดินออกมา วันนั้นที่เราเจอเป็นช่วงกลางคืนนะ มากับมิสเตอร์แฟรงค์ด้วย ซึ่งมันก็ผ่านไปนานมากพอแต่ว่าวันนี้กลับมาครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเจอสิ่งพวกนี้หรือเปล่านะ ผมจะมาตอนกลางวันเพราะว่ามาคนเดียวนะถ้ามาหลายๆคนอ่ะ ค่อยมากลางคืนดีกว่าเพราะว่าไม่ปลอดภัย นะก็ไปดูกันว่าที่ห้างของผมนี้จะมีอะไรผิดปกติไปไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ผมด้วยนะครับผมไปเดินทางไปที่ห้างกันทุกคน ทุกคนดูทางนะตอนนี้ทางที่ผมกำลังจะเดินขึ้นไปเนี่ย มันรกขึ้นมากๆนะจากที่มันโล่งๆช่วงนี้ที่ผมมาทำห้างกันนะเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็เป็นช่วงที่ไฟป่าเพิ่งจะไหม้ไปเสร็จนะ แต่ตอนนี้โดนฝน ทุกอย่างกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เสียงมันมีอะไรเหยียบ กิ่งไม้หรือว่าเป็นพวก สัตว์ใหญ่หรือเปล่าวะ ตอนนี้ทุกอย่างเขียวแล้วก็ดูรกไปหมดเลยนะทุกคนตอนนี้ เส้นทางที่เดินประจำก็ค่อนข้างจะทึบแล้วก็มองแทบไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวต้องหาทางดีๆไม่งั้นอาจจะหลงป่าได้นะ ห้างผมที่สร้างไว้ต้องเดิน ฝ่าดงหญ้าขึ้นไปนะ ไปข้างบนโน้น ห้างอยู่บนโน้นนะ ถ้าไปตามทางเดิมก็ถูกแน่ๆถึงแน่ๆแต่ว่าถ้าเราไปผิดทางก็จะไกลแล้วก็จะหลงทางได้นะเดี๋ยวหาทางเดินให้แบบชัวร์ๆก่อน จะได้ไม่พลาดนะ โอ้ แต่มันทึบจริงๆนะ ทึบจนแบบแทบมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ ปกติถ้าผมมาช่วงหน้าแล้งถ้าอยู่นะจะมองเห็นห้างระยะไกลๆฝั่งโน้น แต่ตอนนี้ไม่เจออะไรเลยนะ ทุกอย่างโดนบังด้วยหญ้ากับกอไผ่หมดเลยนะ เหมือนจะมีต้นไม้โค่นลงมาหนึ่งต้นนะ ต้นนี้นะ น่าเป็นเพราะว่าเจอฝนเจอลม แต่เสียงนกร้องเยอะมากๆถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะที่นี่ ได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนมีการตัดไม้ทุกคน ผมได้ยินเสียงมันมีการตัดไม้นะพี่นะ เหมือนมีเสียงนกร้อง เตือนแปลกๆ เมื่อสักครู่พี่ที่ได้ยินเสียงกันไหม สวยมากๆนะความธรรมชาติที่นี่ ผมเดินไประวังไปเรื่อยๆนะ จะมัวแต่เดินเลยก็ไม่ได้นะต้องดูหน้าดูหลัง ดูซ้ายดูขวาให้ดีเลย วิ่งนกอะไรวะ ตัวเบิ่มเลย ก็อยากให้ VFC เห็นบรรยากาศระหว่างเดินว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมพร้อมๆกันนะ ต้นมะกอกป่าพี่ ใครที่ยังไม่เคยเจอหรือว่าใครที่รู้แล้วก็ นี่นะ เป็นมะกอกป่าเป็นลวดลายแบบนี้ต้นมันแล้วก็ต้นจะลำต้นจะสูงยาว ตรง นะ มะกอกป่า รสชาติที่เปรี้ยวฝาดมากๆนะ แต่ว่า คนพื้นบ้านชาวกะเหรี่ยงเนี่ยชอบไปทำแกงเปรี้ยวใส่ปลาเนี่ยอร่อยมากๆเลยพี่นะ ดูต้นไม้นานาพันธุ์อยู่นี่เยอะมากๆเลยพี่ เฮ้ย ทุกคน มันผมมาเจอห้างละใช่ปะลางๆนะ มี บันไดเป็นขั้นๆที่ผมต่อกันไว้ใช่ไหม ห้างพวกเราทุกคนใช่ไหม ตอนนี้ผมน่าจะมาถึงห้างแล้วทุกคน นี่ไงนกอะไรเนี่ย มันกำลังเจาะรูต้นไม้อยู่ใช่ไหม นกตัวนี้เนี่ยกำลังเจาะรูต้นไม้ใช่ไหม มันกำลังหาที่ทำรังอยู่ทุกคน พวกมันเจาะรูตามต้นไม้เพื่อเป็นที่นอนที่หลับที่นอนของมันนะ ทำรังไปไหนแล้ววะ ผมว่าได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะไม้ตัดไม้ เสียงนกตัวนี้นี่เองทุกคนมันเจาะป๊อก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 นะ ไปแล้ววะ โอ้พี่เสียดายมากมองไม่ทันเห็นมันไม่ทันเห็นตอนมันเจาะนะ ได้ยินเสียงป๊อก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 เลยนะ หาเจอยากมากนะ ไม่ใช่ว่าเจอง่ายๆนกแบบนี้ทุกคนบอกเลย ยังอยู่ไหมอะ รังก็อยู่ต้นนั้นแน่ๆทุกคนรังมันต้นตรงนั้นอะ มันต้องทำรังตรงนั้นแน่เลยทุกคน มันน่าเจอผมละแล้วก็ คงจะหลบไปละ เป็นนกที่ปากจะงอยปากแข็งมากๆนะ สามารถเจาะต้นไม้ทำเป็นช่องเข้าไปพักหรือว่าใช้ปากกันหาเหยื่อสบายทุกคน ได้ยินไหม เสียงมันเคาะป๊อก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 ปากมันเคาะต้นไม้ ไปกันต่อรู้สึกว่าลมแรงมากๆทุกคน ไปที่ห้างกันเถอะทุกคน ผมขอถ่ายเรื่อยๆจนกว่าจะถึงห้างทุกคนนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม ไป ทุกคน ผมมาถึงห้างเป็นที่เรียบร้อยนะ เสียงนกร้องแบบ นานาพันธุ์นะ โอเค ถึงห้างเรียบร้อยละ ต่อไปผมจะขึ้นไปสำรวจบนห้าง ว่า มีอะไรผุพังหรือว่ายังสามารถนั่งได้อยู่ไหมทุกคน นี่นะห้างที่เราสร้างกันไว้ ไปพี่ๆขึ้นห้างกันครับผม โอเคทุกคน ขอ ถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นห้างให้พี่ FC ได้เห็นแล้วกัน ว่าเป็นยังไงว่ามันลุ้นระทึกแค่ไหนทุกคนนะ เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงตัวห้างเลย อาจจะมีจุดที่ผม ทำกล้องสั่นอะไรบ้างก็ขออภัยทีทุกคนเพราะว่า มันต้องใช้มือแล้วก็อาจจะมีเรื่องของกระทบกระทั่งกับกล้องบ้างก็ ขอให้เข้าใจนะครับผม ว้าว ต้องพยายามดูเพราะไม้บางอย่างมันเริ่มโดนพวกแมลงเจาะบ้างแล้วนะทุกคนนะเพราะมันนานมากๆเลยพี่ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาได้เกือบครึ่งทางแล้ว นี่นะ ถือว่า เอาเรื่องอยู่ ได้แรงอยู่ทุกคนนะ ยังได้อยู่ ต้องพยายามดูหน้าดูหลังก่อนก่อนขึ้นให้ชัวร์ก่อนเลยทุกคนนะ ให้ 100% เลยทุกคน ถือว่าตัวห้างแข็งแรงทุกคน ลองโยกดูก่อนนะ เพราะใช้ตะปูค่อนข้างจะเยอะทุกคนดิ ตะปูล้วนๆนะ เพื่อความปลอดภัย เสียงอะไรเดินวะ ผมได้เสียงอะไรย่ำพื้นเลยทุกคน ไปกันต่อดีกว่า ว้าว โอเค ตอนนี้ขึ้นมาถึงบริเวณที่เป็นพื้นของห้างละแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปนั่งนะ เห็นหนอนบุ้งก่อนใช่ไหม ตัวเบลิ่มเลยนะ อย่าพลาดโดนแล้วทุกคนบอกเลยว่าได้คันทั้งคืนแน่นะ ขอตั้งกล้องไว้สักหน่อยนะเอากระเป๋าขึ้นก่อน เพราะกระเป๋ามันค่อนข้างจะ เป็น ตัวที่ทำให้เราช้านะ เราขึ้นห้างเนี่ยมันติดไปติดมาเนี่ยทุกคน โอเค ขึ้นต่อ ถือว่าทำห้างสำหรับขึ้นได้ง่ายดีนะ หาขึ้นมือเดียวขึ้นได้เลยนะ กองลมกองลมไหมพี่ ขอไปทีครับผม ทำคานจับไว้นะทุกคนนะ เอาง่ายคือผมต้องระวังให้มากสุดเพราะว่า ความสูงของห้างที่ผมสร้างนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า5 เมตรแน่ๆความสูงนะ บอกเลยว่าอย่าพลาด ต้องปลอดภัยไว้ก่อน คานจับ สามารถดึงตัวผมได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงบนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลอง นั่งดูก่อนนะว่า มีตรงไหนชำรุดผุพังหรือเปล่าทุกคนนี่นะ วิวประมาณนี้เลยทุกคน โอเค มานั่งดูห้างกันดีกว่า ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เปิดเป็นเลนส์ 0.5 นะให้พี่ FC ได้เห็นมุมกว้างๆบนห้างของผมนะ ผมจะให้ดูมุม กล้องอีกมุมหนึ่งที่ผมนั่งอยู่บนห้างแล้วก็อากาศมันดีมากๆตอนนี้ทุกคนดูดิ เป็นไงทุกคนโอเคไหม ซึ่งตอนนี้รอบๆผมก็ ถือว่ามีความปลอดภัยเพราะว่ามีตัวกันตกแบบนี้เลย จับได้นะ มีตัวยึดไว้แล้วก็ ผมพยายามหามองรอบๆก็ยังไม่เจออะไรทุกคนนะ ได้ยินเสียงพวกนกแล้วก็สัตว์ป่ามากมายที่ร้องลั่นป่าทุกคน แล้วก็เสียงต้นไม้แบบเสียดสีกันนะทุกคนนะเพราะว่าเหมือนเวลาลมพัดปุ๊บต้นไม้ที่ผมยึดกับห้างเนี่ยมัน
เออ เออ
ใช่ไหมวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวพี่ใครวะเนี่ย
เออใช่ไหม
ทุกคน เฮ้ยนาน่าเป็นใคร
นี่มานี่มา
อ๋อเป็นคนกะเหรี่ยงเหรอ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้เผลอ
เออเออ
เมื่อกี้มาอะไรอยู่
ใจใจอันนั้น
เราจะไปเลย
พี่ ใจพี่
เฮ้ยเขาบอกเขาหนีเสือ
เราเคยรีท้องเสีย เดี๋ยวมันรีท้องเสีย
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวทำไม่เพื่อ
แป๊บนึงนะทุกคนเขาบอกเขาหนีเสือแล้วทำไม
เออเออ
คนที่หนีจริงๆคนที่หนีเสือจริงๆเขาจะขออนุญาตทำไมอ่ะ เขาต้องปีนขึ้นมาดิ
ขอคืนได้ไหม
เฮ้ยพี่
ขอคืนนะ
ถ้าคนหนีจริงเขาไม่ต้องขออนุญาตดิ
เออ
อ๋อคุณละมึงโจ
เออ
โอ้คุณละตัวยังมีเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวจ้างกู
เขาบอกเร็วๆให้เขาขึ้นทีเขาบอกงี้
เออ
พี่แป๊บนึงนะหาไปใช้เขาจุดก่อนทุกคน
เออ เดี๋ยวกูรีท้องเสีย
เดี๋ยวมีเสียอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ดูว่าเขาจุดที่ผมหรือเปล่านะ
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวเวมีเสื้อที่เนี่ยเขาไปมีเสื้อมาเลย
เฮ้ยแม่บ้า เออเดี๋ยวก็ไปมีสบีก็บอกด้วย
เขาบอกปิดหน้าเพราะไม่อยากให้เจอเขา โยโดยมีโย
เออ
โดยมีเสียโย
เอามา สามโมงเยอะถ้าเอาเดืออยู่มีเสื้อเนาะ
ไม่เหรอ
เออ
อ่ะโยโยโย
เออ
จุดไฟแช็กนะ
โย อยู่สักไม่เลย โย โย โยเดี๋ยวyaโย
พี่เขาจุดไฟแช็กแล้วทุกคน
โยเดี๋ยว เอาคู่จะโจโยจะโย
เขาเผามือโชว์เลยใช่ไหม
โย
เขาไม่กลัวไฟทุกคนใช่ไหม
เออ
พี่แต่แบบผมไม่กล้าขึ้น
你大就你当谁呀？
แต่ผมยังสงสัยถ้าคนเดือดร้อนจริง
那么别汤呀，真的别汤也没摘了。
เขาจะขออนุญาตทำไมอ่ะ คนแรกขี้คนแรก
我给老爷们阿么可呢？我给个破木楼。
เขาบอกว่าเป็น เหมือนเป็นเสือสมิงผู้หญิงอะกำลังตาม
那别汤来呢？
เฮ้ยพี่อย่าไม่ชี้ไม่ชี้ไม่ได้ชู้
有地方有了。没理过来吗？
มันเขา หนีอะไรสักอย่างแต่ผม ไม่รู้ผมไม่ไว้ใจบอกอยู่ในป่ามังโจอย่าพี่อย่าท้องไงมังโจ
你当自己来，就是卡了。
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว พี่ไปแล้วทุกคน
我给老爷，
เขาตามมาวันนี้
就那，
น้ำลีเขาเลย
怎么讲了？
พี่เขาไปแล้วพี่ บอกเลยผมไม่สบายใจถ้าผมจะให้เขาขึ้นมานะ ผมไม่รู้พูดจริงแค่ไหนไง แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงนะถ้าเขาขึ้นมาเขาทำอะไรผมไม่ดีเงี้ย ผมไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่า เฮ้ยหายไปแล้วทุกคน โคตรไวเลยพี่ ขึ้นทางนี้ทุกคน เข้าไปแล้วทุกคนเข้าไปแล้ว ผมไม่กล้ารับขึ้นมาจริงๆผมพูดตรงผมกังวลนะกลัวว่าจะเป็นพวก กลุ่มโจรมิจฉาชีพเนี้ย มันดูว่าผมไม่มีอะไรหรือเปล่ามันถึงไม่อยากจะเซาซีนานมันก็เลยไป แต่พูดไทยได้แต่ไม่ค่อยชัดนะทุกคนนะ ซึ่งอย่างที่บอกผมเคยบอกพี่หลายคนมากๆนะว่า เข้าป่า จะลึกไม่ลึกไงห้ามไว้ใจใครง่ายๆเด็ดขาดนะ เอาเป็นว่าถึงจะเจอคนดีหรือไม่ดีไง ถ้ามาแนวนี้ ผมไม่ไว้ใจเด็ดขาดนะ อยู่ๆก็โผล่มาใต้ห้างเลยพี่ นะ ผมบอกเลยว่าถ้าขึ้นมาสุ่มสี่สุ่มห้าโดยผมแบบ ไม่อนุญาตนะ ผมก็มีอาวุธป้องกันตัวพอสมควรอ่ะ ผมก็จ้วงใส่หน้าไม่ได้ขึ้นมาบนห้างนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอนั่งดูสถานการณ์ไปก่อนนะ ผมเชื่อว่า ที่นี่ ห้างนี้ มีสิ่งที่ผมยังไม่รู้อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมนั่งอยู่บนห้างก็ได้พักหนึ่งนะ ก็ยังไม่เจอวี่แววของ คนกะเหรี่ยงคนเมื่อกี้ลุงกะเหรี่ยงคนเมื่อกี้นะ ซึ่งคิดว่าอายุราวๆประมาณ40กว่าๆนะ40กลางๆ ถ้าดูจากผิวพรรณแล้วก็ลักษณะท่าทางการเดินนะ น่ายังไม่แก่มากเท่าไหร่หรอก40กลางๆ ผม ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่ไว้ใจ คนเมื่อกี้เลย อย่างที่ผมบอกถ้าผมไว้ใจง่ายเกินไป ผมอาจจะเป็นเหยื่อเขาก็ได้ เขาหนีขึ้นไปบนนี้เขาบอกว่ามีเหมือนเป็นผู้หญิง สมิงผู้หญิงตามผมมาอยู่ ซึ่งผมก็นั่งอยู่พักหนึ่งก็ไม่มีวี่แววใครจะตามมานะ ไม่มีร่องรอยใครตามมาเลยทุกคน ผมอาจจะโดนเขาหลอกหรือเปล่าอันนี้ แต่ที่สำคัญคือผมคิดถูกที่ไม่พาเขาขึ้นมาบนห้างนะ ห้ามไว้ใจใครเด็ดขาดทุกคนนะโอเคทุกคนขอนั่งพักแล้วก็ชมวิวนี้ไปก่อน ก็จะขอปิดคลิปลาพี่ คิดว่าวันนี้ผมมาถึงห้างเรียบร้อยแล้วก็ห้างผมยังสามารถใช้งานได้ปกตินะ ผมมาอัปเดตนะ ว่าห้างใช้งานได้หรือไม่ได้เงี้ยแสดงว่าห้างผมทนทานแล้วก็ถือว่าผ่านการทดสอบนะทุกคนนะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีถ้ามีโอกาสจะพา เพื่อนๆ พี่น้องมานั่งแคมปิ้งที่นี่กันแล้วก็ชมบรรยากาศกลางคืนกันทุกคนนะ สวัสดีครับ ขอลาเพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม